เอ็นดูความน่ารักน้องเอลิเซีย แก้มมาเต็ม ลูกสาวพ่อชัดๆ สำหรับน้องเอลิเซีย ลูกสาวของโน้ตวิเศษและแพทริเซีย กับความน่ารัก ซึ่งไม่แปลกใจเลยว่า คุณพ่อบอกกับภรรยาว่า ที่เพิ่งคลอดลูกคนแรกนั้นอยากมีลูกคนที่สองอีกแล้ว โดยล่าสุดนั้นทั้งคุณพ่อและคุณแม่ได้โพสต์คลิปของลูกสาวน้องเอลิเซีย ที่นอนอยู่บนเบาะใส่ที่คาดผมน่ารักน่ารัก โดยคุณพ่อนั้นได้เขียนแคปชั่นว่า เอลิเซีย ห้าสัปดาห์แล้ว หลังจากที่คลิปความน่ารักได้โพสต์ออกไปนั้นเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ ลูกสาวพ่อชัดๆ แก้มมาเต็มมากลูก แก้มหนูน้อยเอลิเซีย น่าจิ้มเลย น่ารักแก้มแน่นมากลูก ก๊อปปี้ป๊าป๊าไอเต้าแก้ม แก้มเป็นพวงเลย หน้าเหมือนคุณพ่อมากลูก น่ารักน่าเอ็นดู